แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ามา อืม อืม สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุกคนจ้ะมาจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาพบกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ามื้อนี้สาวปลาสิพามากิน ต้มน้ำปลาร้าเด้อจ้ะพี่น้องต้มน้ำปลาแดกปลาดุกจ้ะพี่น้องกินกับข้าวปุ้นจ้ะอู้ย มาจ้ะพี่น้องเอาแบบเผ็ดๆสลบเลยจ้ะพี่น้องอุ้ยผักกลับมาเป็นสวนคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะมาจวดๆนำกันกับสาวปลาจ้ะ ขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง อืม คำแรกแหกมันจ้ะพี่น้องจ้ะมา แซ่บอีกแล้วแซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะมา อืม กินกับผักอีตู อุ้ย อืม อืม ป้าเป็นน้องแซ่บ ผักอีโปะ หอมสะระแหน่ ป๊าบ อืม โอ้ไหนแมงวันพี่น้อง ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ต้มแบบเปื่อยๆเลย อืม อืม แต่งหน่อย <laughs> น่ารัก แตงสวนอิหยาบท อืม อืม มันเปื่อยคักเลย อืม ปลาแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้อง อืม โอ้ วันนี้ลมดีดีพี่น้อง บายพี่น้อง <coughs> เบิด <coughs> แซ่บ <coughs> อืม เมนูมื้อนี้ก็ แซ่บบ่อยากมุดขี้ดิน ย่านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้า เอ้าเอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจช่อง YouTube สาวปลาพากินเลยนะจ้า ครับสวัสดีจ้า